เจริญพรศรัทธาญาติโยมนะ ตอนนี้กำลังขนดินใส่ บ่อนที่สิเฮ็ด บ่อนนั่งพักเช้า อยู่ที่ต้น ฮ่มบกเนาะ ถือว่าเป็นฮ่มดีบ่อนนี้เหมาะสม เพิ่นกำลังก่อสร้าง วัดนี้เป็นวัดที่กว้างขวางว่าซั่นซะแต่ก็บ่ได้หมายความว่าเป็นวัดที่สมบูรณ์แบบเนาะเพราะว่ายังบ่ทันมีสิมบ่ทันมีกุฏิวิหารมีแต่ศาลาโรงธรรม วัดกำลังสร้างใหม่ เฮ็ดเทื่อละนิดเฮ็ดไปเทื่อละน้อยว่าซั่นซะญาติโยม เฮ็ดส่ำที่เฮ็ดได้เพิ่นว่า เจ้าอาวาสเพิ่นว่า นี่ตัวนี้นำก็ช่วยกันพอออกเพิ่นก็ขนดินมา นี่คือดินก๊อตเนาะ นินไทยนางเบิง
ของเจ้าบ่ได้เฮ็ดหยังนะมีแต่ว่าข่อยนโยบายให้ดอก สอบสวน
ตอนนี้หมกบกก็หมกบกหลายๆหมกบกเนาะ หมกบกหลายขนาดนั้น
สองรถเลย
หมกบก กำลังขนใส่ถือว่าใหญ่กว้างเนาะ กว้างพอสมควรในบ่อนนั่งที่พักที่เซา แขก ทางอื่นไกลต่างไกลมาพักมาเซามานอนหลิ้นฮ่มเย็นๆ เพราะว่ามันจะมีต้นโพธิ์ต้นไฮล่ะประมาณนั้นนี่ต้นไฮใหญ่เนาะ ต้นไฮใหญ่ก็เป็นต้นไฮใหญ่นะ ต้นไฮใหญ่ ตอนนี้กำลังทยอยเข้ามาเนาะ ขนดิน เพื่อจะได้เทบ่อนนั่ง คนหลายพอสมควร อันนี้โจมี่นัก คนดังของช่อง YouTube
แบกจก
ทำท่าอาย เจ้าอยู่นัดเมื่อยบ่นึกม่วน ทำท่าอาย สามัคคีกันดีเนาะ บ้านโนนยางสามัคคีกันดี เปิ้นจะได้ ยิ้มแน่เจ้า จะได้เปิ้นม่วนหรือเมื่อย เจ้าก็มาหลายเนาะ สามัคคีกัน เดี๋ยวผู้ใดไปสิเป็นเจ้าศรัทธาเด้อศรัทธา กะโลเนาะ กะโลอย่างนี้แหละ บ้านสามัคคีก็ดีเด้ญาติโยม อันนี้ฝ่าย บริหาร จดรถ ว่าผู้ใดไหลจักรถไหลจักคัน แม่นบ่โจ
เลยเลย
ชั่วเอาหันบ่ต้องค้นก็ได้บ่ต้องค้นอยู่ในหันนี่แต่ว่าซะ
เจ้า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 
จ้าจ้าจ้า
พ่อ
จะไทยเหรอ จะไทย ยิ้มนะจ๊ะ โอ้คืออยู่ไทยคือขนาด อยู่วัดมีสองไทยเลยไทย A ไทย B เพิ่นว่าสามัคคีสมัคคานังตะโปสุโขความสามัคคี คือความ สำเร็จเนาะ คือความประสบผลสำเร็จอันนี้คือกันนะเอาสามัคคีเนาะ อาจสิได้ไวลายไม้ลายมือ ลายไม้ลายมือ ลายคนลายไทย สามัคคีกันเองเนาะมาบ่ยังไม่ออกก็มาคนนำเนาะ ช่วยวัดช่วยว่าในส่วน นี่เนาะ ที่ว่าเพิ่นก็เฮ็ดช่วยได้ ที่ว่าเพิ่นก็ช่วย บ้านนี้สามัคคีกันดีเจริญพรญาติโยมอันนี้คือมือที่สอง ในการขนดิน เข้าถมเพื่อว่าจะได้เท ก็ในซ้ำนี้เนาะ ยังบ่ทันเต็มเทื่อ เพราะว่าตอนนี้ได้ประมาณ30ปลายรถแล้ว30ปลายรถแล้ว ຖືວ່າໃຫຍ່ພໍສົມຄວນ. ເອົາ ຈະເລີນພອນຍາດໂຍມ ຕອນນີ້ຍາດໂຍມເພິ່ນກຳລັງຂົນດິນເຂົ້າມາເນາະ ຖືວ່າຕອນນີ້ດິນໃກ້ຊິເຕັມແລ້ວນະ ດິນໃກ້ຊິເຕັມແລ້ວ ໃກ້ຊິໄດ້ເທແລ້ວວ່າຊັ້ນຊະ. ເຕັມແລ້ວ ມີແຕ່ວ່າປັບໜ້າດິນເນາະ ໃຫ້ມັນສະເໝີ ໃຫ້ມັນພຽງກັນ ແລ້ວກໍຈະໄດ້ເທ ແລ້ວກໍຈະໄດ້ຕິດກະໂດເນາະ ແຕ່ວ່າກະໂດຍັງບໍ່ທັນມີດອກ ແຕ່ວ່າຜູ້ໃດມີສັດທາກໍປະກອບສ່ວນໄດ້ເນາະ ທາງຍາດໂຍມຄົນເລັກຄົນນ້ອຍ. ຖືວ່າຊາວບ້ານໂນນຍາງເນາະ ເພິ່ນກໍໄດ້ສາມັກຄີກັນເນາະ ເພິ່ນໄດ້ມາຂົນດິນ ເພື່ອເທບ່ອນນັ່ງໃຫ້ມັນເຕັມ ແລ້ວກໍປັບໃຫ້ມັນພຽງ ຖືວ່າເອີ້ນວ່າຄວາມສະໝານສາມັກຄີ ສາມັກຄີສະມັກຂະນັງຕະໂປສຸໂຂ ຄວາມສາມັກຄີເປັນຫົນທາງແຫ່ງຄວາມສຳເລັດ. ຖ້າເຮົາຂາດຄວາມສາມັກຄີແລ້ວ ເຮັດອັນໃດກໍບໍ່ສຳເລັດເດີທ່ານທັງຫຼາຍ. ເອົາດີໜ້ອຍເນາະ. ບາດເລີຍນະ. ພະຍາກະ ກຳລັງຊິເຕັມເນາະ. ໂອ້ຍ ກຳລັງຊິເຕັມ ຍາດໂຍມ ກຳລັງຊິພຽງແລ້ວຊິດອກ ກຳລັງຊິໄດ້ເຕັມແລ້ວກໍຊິໄດ້ປັບໜ້າດິນເນາະ ປັບໜ້າດິນ ເພາະວ່າເຮັດຢູ່ຕົ້ນຮົ່ມບົກເນາະ ຮົ່ມບົກ ນີ້ຕົ້ນບົກ ຕົ້ນບົກ. ກໍທາງຍາດໂຍມເພິ່ນກໍໄດ້ມາຊ່ວຍກັນ ຄົນລະໄມ້ຄົນລະມື.
ໂອ້ ເກືອເປັນ
ເດີ່ນວັດເປັນວັດທີ່ກວ້າງເນາະ ຄືເຫັນນະ ເປັນວັດທີ່ກວ້າງ
ນັ້ນ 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 ນັ້ນ
ເປັນວັດທີ່ກວ້າງ.
ເອົາເຂັມໄລ່ບັດ
ຊ່ວຍກັນ.
ຍັງວ່າໄປນັ່ງເວົ້າຫຍັງຢູ່ຫັ້ນລູກ.
ໂອ້ຍ ມັນກໍກະເລົ່າ
ບ້ານມີ
ຈຸກັດ
ມາບົກນັ້ນ
ມັນ เอาจะได้ก็ฝากติดตามประชาชนเด้อ เห็นอันใดก็สิถ่ายไปให้เบิ่งเนาะ ติดตามได้ เพื่อเป็นกำลังใจให้
เดี๋ยว
แต่
มาทำนี้เนี่ย
จักรวาลก็เลยที่วาดเป็นครัวมาหนึ่งนะ
โอ้ย เดี๋ยว
มือกล่องบ่ได้เรื่องมือกล่อง
เสียวนี่
ลบกล่องไว้ตอน
ว่าจะไหนเนาะว่าจะไหน
อันนี้คือ ถ่ายมุมสูงมาหั่นละอันนี้ถ่ายให้เบิ่ง ตามกระดานมือกล้องขึ้นสูงขนาดมือกล้อง
เอออยู่ไป
ปีใหม่ มิติใหม่มันบ่มีโดรนเนาะขึ้นเนาะ ปกติจะมีโดรนนะ โดรนราคาแสนกว่าบาทเนาะ บ่มีเงินซื้อ
ได้
100,000เท่าไหร่แสนบาท
โอ้
หมดเดียวแสนบาทเท่าไหร่
เอาโอเคให้ได้ทำมา